อุมุชูเปอร์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ มดก็จะพาขึ้นวัดบ้านห้วยปงกันในนั่นเองนะคะ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าก็คือวัดบ้านห้วยปงกันนั่นเองค่ะ ดูทรงแล้วมันก็จะเหมือนบ้านหน่อยใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นวัดเก่าแก่นะคะ ไม่ได้ปรับปรุงอะไรทั้งสิ้นนะคะ วัดนี้ก็อยู่คู่กับหมู่บ้านหนูตั้งแต่สมัยหนูยังจำความได้แล้วนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศบนวัดนะคะ ส่วนมากก็จะมีแต่คนเฒ่าคนแก่นะคะ เด็กๆวัยรุ่น ส่วนมากก็ไปเรียนหนังสือแล้วก็ไปหางานทำในเมืองหมดแล้วนะคะ ก็จะมีน้อยหน่อยค่ะ มีแต่ผู้ใหญ่นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศที่กุฏิพระนั่นเองนะคะ ก็จะร่มรื่นอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ เป็นกุฏิเล็กๆนะคะ ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะคะ อย่าบอกว่าเงียบสงบมากๆค่ะ ตอนนี้หนูก็พาน้องไปมาด้วยนะคะ มาขึ้นวัดค่ะ อยากจะบอกว่าตอนนี้นะคะ ก็คือน้องไปก็คุยกับยายนะคะ ไม่รู้ว่าคุยอะไรกันนะคะ ถูกใจน้องไปมากๆค่ะ น้องไปหัวเราะแบบสนุกสนานมากๆเลยค่ะ น้าของน้องไปก็อุ้มอยู่นะคะ ดูค่ะ หัวเราะใหญ่เลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาทำการไหว้พระสวดมนต์กันนะคะ ต่อด้วยเราก็จะกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนั่นเองค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็คือเสร็จพิธีกรรมเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมากรวดน้ำใต้ต้นไม้นั่นเองนะคะ เราก็เลือกเอาสักต้นหนึ่งค่ะ ว่าเราจะกรวดต้นไหนนะคะ ต้นไม้ต้นใหญ่ก็ได้หรือว่าใต้ต้นโพก็ได้นะคะ บรรยากาศก็คืออย่างที่เห็นเลยค่ะ เขียวขจีนะคะ ใครที่อยากจะมาเที่ยวก็สามารถมาเที่ยวกันได้นะคะ แต่ว่า ถ้ามาแบบถูกจังหวะก็จะเจอพระนะคะ บางทีก็ ไม่เจอค่ะ เพราะว่าพระก็ จะเดินทางไปที่อื่นบ้านนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นวัดเสร็จเราก็ต้องเก็บต้นมะเก็บลูกมะตูมค่ะ ไม่ใช่ต้นมะตูมนะคะ นี่ค่ะ เก็บเอากลับบ้านนะคะ สามารถไปกินข้างในมันได้นะคะ รสชาติมันก็จะหวานเหนียวๆหน่อยนะคะ หรือว่าเอาเปลือกมันไปต้มเป็นชาก็ได้นะคะ น้ำมะตูมนั่นเองนะคะ หรือว่าเรียกเป็นภาษาไทยใหญ่เป็นมะปิงนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นหม้อก๋วยเตี๋ยวนะคะ อยากจะบอกว่าที่ในหมู่บ้านมดนะคะ เวลาขึ้นวัดนะคะ ก็จะทำก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงชาวบ้านค่ะ หรือว่าบางครั้งก็จะทำกับข้าวนะคะ ไม่ทำกับข้าวก็ทำข้าวเส้นนั่นเองนะคะ นี่ก็คือบรรยากาศหลังจากที่ขึ้นวัดเสร็จนะคะ เราก็จะทำ กับข้าวเลี้ยงทุกๆคนแล้วก็ ทานข้าวร่วมกันนั่นเองค่ะ นี่คนเยอะนะคะ ไม่ทันใจค่ะ ก็เลยต้องใช้แบบนี้ค่ะ แบบ หม้อใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ ลวกเส้นลวกผักนั่นเองค่ะ ชาวบ้านก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาก๋วยเตี๋ยวก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ น่ากินไหมคะทุกคน ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย